ครับ ผมเอ่อตกเป็นหนูทดลองบางอย่างนะครับ นะ ผมไม่ได้คิดที่จะละเมิดสถาบัน นะครับ เพราะผมเป็นคนจนชั้นต่ำๆรากหญ้านะครับ อันนี้ก็ต้องฝากถึงท่านพลตำรวจโทจิราภพ เพราะมีการปั่นหาคำหลากหลายรูปแบบ นะครับ ว่า มารดาของท่านจิราภพเนี่ย และบุตรของท่านเนี่ย ได้ทำการฉีดวัคซีนหรือเปล่า ว่าทางครอบครัวของท่านพลตำรวจโทจิราภพเนี่ย ได้ทำการฉีดวัคซีนหรือเปล่า เพราะมีการทดลองในตัวผมเนี่ยเพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อโปรแกรม หากลูกหลานท่านเชื่อมต่อเอ่อ ฉีดวัคซีนก็แสดงว่าลูกหลานครอบครัวหรือมารดาของท่านจิราภพ ก็จะต้องถูกเชื่อมต่อโปรแกรมนี้ ไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็มีการปั่นถึง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่างๆในการแยกหาภายใน แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าการหาเนี่ย ได้มีการแยกให้กับพระองค์หญิงหาในตัวภายในของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่า เพราะว่า เคยรับเด็กนวดครับ เคยรับเด็กนวดจากเพื่อนของผมนี่แหละครับ ไปนวดคือมีการปั่นเปิดครับ มีการปั่นเปิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเนี่ยเคยเอาผู้ชายไปนวดหรือเปล่า ก่อนที่จะเอ่อตำแหน่ง เป็นองคมนตรี คือมีการใช้ระบบปมอารมณ์หลากหลายรูปแบบในการปั่นเอาคำเพื่อที่จะทำการหาภายในแล้วแยกให้พระองค์หญิงหาภายในของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นกระเทย อย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่า ที่เอาเพื่อนผมนั้นไปนวด นะครับ <coughs> ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ต้องถามสิครับนะแต่เหมือนคนดูทุกช่องทางต่างๆนานาเหมือนตำรวจนครบาลครับ ตอนที่ตำรวจนครบาลนั้นทำการจับกุมผมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เออ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย คนที่เรียกผมว่าพี่เบนซ์นะครับเขาพูดเบาๆเรียกตัวในตัวผมออกเหมือนกับรองมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหก แล้วก็มีการปั่นว่าคนที่โทรหารองมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนั้นเป็นโรคเอดส์ นะครับ แล้วก็มีการปั่นถึงพี่ชายท่านเสรีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าพี่ชายท่านเสรีนั้นก็เป็นโรคเอดส์ ส่วนจะมีการปั่นให้พ้นเอ่อให้ ท่านเสรีเข้ามาดูรูปแบบไหนนั้นผมไม่ทราบครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าพี่ชายท่านเสรีนั้นเป็นโรคเอดส์จริงหรือเปล่า ที่มีการปั่นหาคำในการสร้างตัว ยังมีอีกหลายประเด็นเดี๋ยวผมจะบอกให้เป็นลำดับ